สวัสดีครับ อยู่ในช่อง
เหงา
นมเปรี้ยวกกอก by แอดมินแม่หนูนาครับ
เขาไปหมดแล้ว
ลุงพลไปแล้วเขาไปกันหมดแล้ว ลุงจิมก็ไปแล้ว นิกกี้อยู่เงาเงาๆเล
ก็เลยทิ้งนิกกี้ไว้
โอ้ยเหงาจังเล
ย
เหงาจังเลย
ย
ปุ่นพี่กอลัมก็เหงา
เหงาจังเล
เหงาหรือ
ย
กระดิกหางดิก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 
หนาว
เหงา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 
เอารู้ด้วยนะว่าเราคุยด้วยเนี่ย
รู้ว่ากำลังนินทา
รู้ว่าเราคุยด้วยอีก โอ้โห รู้นะเนี่ยรถกับข้าวยังไม่มา
ยายดำยังไม่มาเลยยายดำน่ะ
ป้าดำ
รอก่อน
กินขนมกินขนมกินขนมรองท้องก่อน
ลุงต้อยก็ยังไม่มา
ไม่มีใครมาเลยก็เลยไม่กินเลย
โอ้เหงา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 
กินขนมรองท้อง
ก็เลยเหงาเหงา
รู้นะว่าเราคุยด้วยรู้นะ
รู้
เก่งมากเลย
แล้วทุกวันนี้เขารู้ด้วยว่าลุงจิมไม่อยู่เขาต้องวิ่งไปหาฉันอยู่ในบ้าน
อืม
เข้าไปสำรวจเลยว่าฉันจะกินอะไรได้มั่ง
อืม
เข้าไปเลยว่าฉันจะอยู่ตรงไหนได้ เข้าไปตรงไหน
ที่นอนที่อยู่ใช่ไหม
หาที่อยู่
สำรวจเอง
สำรวจเอง
เมื่อคืนก็ไปสำรวจอันบ้านน้องแพม เขาทำครัวเสร็จปุ๊บไปสำรวจเลย
เมื่อวานนี้ก็ไปเฝ้าเขาย่างไก่
ให้กินเองก็ไม่อยากกินเลยนะต้องให้ป้อนนะเนี่ย
ต้องป้อนเออ
จะให้กินเองก็ทำเป็นแบบ
ทำแบบ
ไม่ถึง
เหมือนคนเลย
เคี้ยวยากอะไรอย่างเงี้ย
ทำแบบไม่อยากจะกินเลย
กินไป อืม
ถ้าป้อนใส่ปากก็
เราหันกล้องมาเห็นใครก็ไม่รู้หงอยๆนะคะ ก็เลยหัน
เอาน้องแพมออกมาแล้ว
มาชมมาทักทายหน่อย
หมดแล้วเอาอีกไหม
ทำตัวหงอยๆนะคะ
เอาอีกไหม
นี่นะคะ มาแสนรู้ค่ะน้องนิกกี้นะคะน่ารักมากเลยนะคะ
กินเหมือนน้องปีใหม่เลยหมาเสือก็เหมือนกันชอบกินขนมนี้ เดี๋ยวเฟ่
นิกกี้น่า
พอแล้วไม่
รสใบเตย
รักนะคะ
ต้องให้มันกินเยอะ
นิกกี้ฉลาดนิกกี้น่ารักนะคะน่ารักน่า
มันหวาน
พอแล้วกินแค่นั้นแหละ
รักนะคะ เป็นหมาแสนรู้จริงๆค่ะนะคะ
มันหวานกินเยอะ
เขาก็มีประโยชน์นะเขาให้ความเพลิดเพลินกับพวกเราเนาะความฉลาดน่ารักของเขาเนาะ
ใช่ใช่
แล้วก็มีคนแปลกหน้ามาเขาก็เอาเรื่องให้ได้เลยนะเนี่ยมีคนแปลกหน้ามานะคะ อ้าวแม่มาหานมเปรี้ยวแล้วนะครับเปรี้ยวเอ้ย เปรี้ยวเอ้ยอยู่ยังไงเนาะมาหมาเอ้ย เปรี้ยวเปรี้ยวนอนอาบแดดเหรอลูกหมาเปรี้ยว นมเปรี้ยวนอนอาบแดดนะครับ เปรี้ยวทำไมทำหน้าอย่างนั้นอะฮะ โอ้อีหมาเปรี้ยว มาเปรี้ยวเอ้ย มาเปรี้ยวครับป๋าเปรี้ยวนอนอาบแดดรอแม่ครับว้ายนอนน่ารักจังเลยไอ้ขี้เหร่ของแม่ ว้ายไอ้ขี้เหร่เอ้ยนอนอาบแดดนอนอาบแดดเดี๋ยวแม่พาไปสวนผักนะ นอนอาบแดดก่อนนะลูกนะนี่ข้าวมาแล้วนี่ข้าวมาแล้ว กับข้าวมาแล้วครับ แม่ครับ รถกับข้าวยังไม่มาแต่ว่าแม่ทำปลาปิ้งมาแล้วครับ แม่ทำปิ้งปลามาให้แล้วครับผมแต่รถกับข้าวยังไม่มานะครับอีหมาเปลวอีหมาเปลว
นู่นไงมาแล้วเนี่ยรอตรงนี้ก่อน
รถกับข้าวเหรอคะมาแล้วมาแล้ว เปลวเปลวรถกับข้าวมาแล้วลูกเปลว
เดี๋ยวรอก่อน
ส่งคนไปแล้วแล้วก็มาดูหมานะคะ ดูหมาก่อนขอบคุณค่ะคุณรัตนาการจนะสมวงศ์นะคะ ขอบพระคุณค่ะ ที่ทักเข้ามาให้ได้อ่านเนาะให้เป็นเม้นต์นะคะ การเม้นต์เข้ามานะคะ การกดไลค์ให้ก็จะเป็นการเปิดการมองเห็นนะคะ YouTube ก็จะทำการเปิดการมองเห็นให้พวกเรานะคะ ได้รับคะแนน เพิ่มขึ้นมานะคะ อยู่กับน้องหมานมเปรี้ยวครับผมนมเปรี้ยวนอนอาบแดดรอแม่ครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมนมเปรี้ยวกกอกครับ นมเปรี้ยวเป็นน้องหมาอยู่บ้านกกอกเป็นหมายูทูบเบอร์ครับผม มีแม่ผมก็มีช่องนะครับ ช่อง YouTube หนูนาพาไปดูแม่ภาคสนามครับ แล้วก็แม่กนิกาพีเอ็นนะคะ แม่ธัญญากกอกสเตชันครับ เอ้า เป็นอีนางอ่ะฮะ ฮะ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 เอาตื่นแล้วตื่นแล้วตื่นแล้ว ว้ายตื่นแล้วบ่ฮะตื่นแล้วบ่ นอนถ่ายอีแม่โอ้เป็นยังคือฮัดเท่านั้นนะทั้งนั้นน่ะ โอ้ยพันอะยองยองอะยองอะแยงแท้ หืมหืมหืมพันอะยองอะแยงแท้ คือพันอะยองอะแยงแท้นั่นเอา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  เอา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 นี่นะคะเอาเล่นโชว์ โอ้น้องเปรี้ยวเล่นโชว์นะคะ ดื้อโชว์ เอาทำหกเหรอ ทำหกก็ต้องเอาขึ้นสิทำหก เอาขึ้น แล้วทำไมต้องทำให้เกี่ยวขนาดนี้เลยนะฮะ มันเกี่ยวมันก็ไม่ได้ดิมันเกี่ยว มือมามือมา มือมามือมาโอ้ เดี๋ยวกินข้าวกันกินข้าวกันลูก เดี๋ยวได้กินข้าวได้กินข้าวครับแม่ไปทำงานลูกแม่ไปทำงานเพิ่งกลับมา นมเปรี้ยวเป็นหมารอแม่อยู่นี่ก่อน ทำอย่างนี้มันเจ็บนะครับทำอย่างนี้มันเจ็บนะครับผม ล็อกซะเลยอีหมอเปรี้ยว อีหมอเปรี้ยวอัปเดตตอนเช้าครับ นี่ ไม่เอา <laughs> ขอบคุณครับผมเอาแค่นี้นะครับสำหรับคลิปนี้ครับผม นมเปรี้ยวน่ารักครับพี่นิกก็น่ารักเช่นเดียวกันครับ พี่นิกก็ฉลาดกว่านมเปรี้ยวนะคะเพราะว่าพี่นิกเป็นหมาโต นมเปรี้ยวเป็นหมาเล็กก็ยังไม่เท่าพี่นิกนะครับเอา เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับแม่หนูนาถ่ายครับ ขอบคุณครับผม